Le'marine,
เทคนิคขายสินค้ายังไงให้ลูกค้ารู้ว่าสินค้าเราดีมีคุณภาพ พ่อค้าแม่ค้าคนไหนที่เปิดบิลและได้สินค้ามาแล้วเนี่ยควรใช้สินค้ากับตัวเองก่อน พอเราสามารถแก้ปัญหาของตัวเองผ่านจากสินค้าตัวนั้นได้แล้วเนี่ย เราก็ขายปัญหาของเราเลยค่ะทุกคน พูดปัญหาของเราออกมาว่า เรามีปัญหาด้านไหนที่แก้ไขปัญหาของตัวเองจากสินค้าตัวนั้นอ่ะ เป็นยังไง มีเทคนิคอะไรบ้าง ขายออกมาให้หมดค่ะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นปัญหาของตัวเองหรือว่าคนรอบข้างที่เจอปัญหาเดียวกับเรา หรือปัญหาคล้ายๆกันก็เอามาพูดเลยค่ะทุกคน แต่เน้นย้ำนะว่าต้องตรงกับบริบท ตรงกับความสามารถของสินค้าที่เรากำลังจะขาย ออกมาพูดแบบนี้นะคะ แล้วค่อยๆ ใส่ detail สินค้าเข้าไป ค่อยๆ กล่อมลูกค้าให้มาในทางเดียวกัน เพียงเทคนิคลัดแค่นี้นะคะ เราก็สามารถขายสินค้าได้แล้ว
Le'marine.